อำเภอปายคืออำเภอเล็กๆที่มีมนต์สะกดสำหรับนักท่องเที่ยวผู้ที่มาเยือนให้อยู่ในภวังค์จนหลายต่อหลายคนที่ชื่นชอบค้นหาคำตอบของชีวิตแล้วล่ะก็จะต้องจดจำตามไปอีกนาน
And what do they do? They're walking on by, they're looking at you. Some people stop, some people stare.
ผมและทีมงาน Exploring Thailand จำต้องหันหลังให้กับมนต์สะกดที่อยู่ณตรงหน้านี้ครับ เพื่อจุดมุ่งหมายของเราในการเดินทางในครั้งนี้ นั่นคือบ้านเมืองแพมตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน กับพาหนะคู่ชีพของเราในตอนนี้ เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายอย่างปลอดภัยครับ ในระหว่างทางผมและทีมงานไม่สามารถหักห้ามใจได้เลยจริงๆ กับบรรยากาศที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา จึงต้องขอจอดแวะพักตรงบริเวณจุดผากิ่วลม เก็บภาพเพื่อคุณผู้ชมยังไงล่ะครับ ชาวกะเหรี่ยงได้ชื่อว่าเป็นชาวเขา แต่ก็ไม่ได้อาศัยอยู่บนเขากันทั้งหมดนะครับ สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น เขามีระบบการจัดการภูมิทัศน์ให้เหมาะสมกับอาชีพท้องถิ่นทำกิน เช่น การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ ถือว่าเป็นรูปแบบเศรษฐกิจที่พอเพียงอย่างแท้จริงเลยนะครับ
หลังจากที่ทีมงาน Exploring Thailand ของเรานะครับเดินทางกันมาค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเมืองแพมครับที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวผมกำลังจะไปตามหาคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณเพนเขาจะพาเราไปดูซิว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างเราลองไปตามกันครับ ใช่บ้านหลังนี้ไหมจ๊ะเนี่ย คุณเพนครับ คุณเพนครับ
ค่ะคุณเก่ง
อ้าวใช่บ้านหลังนี้จริงๆด้วย คุณเพนสวัสดีครับเชิญคุณเพนตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเมืองแพมนะครับที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้คุณเพนจะพาผมไปที่ไหนครับ
วันนี้เราจะไปถ้ำศักดิ์สิทธิ์กับถ้ำล่องยาวอะค่ะ
โอเค จะเป็นไงยังไม่รู้แต่เขาบอกว่าจะพาไปไปครับคุณเพน
ค่ะ
ร้อนวิชาแล้วอยากลองของไปครับคุณเพนครับ สำหรับคนที่มาที่บ้านแพมเนี่ยนะครับถ้าต้องการจะมาพักแบบโฮมสเตย์อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับคือต้องการเรียนรู้ว่าวิถีชาวบ้านเป็นยังไงมาติดต่อที่นี่ได้เลยครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านที่บ้านเมืองแพมหมู่ 5 ตำบลถ้ำลอดและก็อำเภอปางมะผ้าเนี่ยครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าข้างในเราจะไปติดต่อสอบถามใครคุณเพนครับเชิญเลยฮะไปเลยครับ
เจ้าของบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของบ้านครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกิ่งศักดิ์ครับ
คุณพี่กิ่งศักดิ์ถ้าสมมุตินักท่องเที่ยวที่มาที่บ้านแพมแล้วต้องการจะหาที่พักมาหาพี่ต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ก็มาติดต่อที่บ้านผมนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์อยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
ช่วยพาผมไปดูบ้านเล็กๆหน่อยได้ไหมพี่ว่าข้างในนั้นมันมีอะไร
ครับ
โอเค ก็คือหมายถึงว่าเขาก็มาพักที่นี่ แล้วคิดค่าใช้จ่ายยังไงครับพี่
คืนละ100ครับ
ต่อหัวต่อคนโอเค
การพักอาศัยแบบโฮมสเตย์นั้น คือการที่เราจะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชุมชนณสถานที่นั้นๆ ว่าเขามีการใช้รูปแบบวิถีชีวิตท้องถิ่นเป็นเช่นไร สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือ คุณจะต้องฝึกตนให้เป็นคนที่อยู่ง่ายและกินง่ายครับ
ถ้าใครสนใจนะครับให้มาติดต่อที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้นะครับโดยติดต่อพี่เขาก็ได้นะครับเขาจะมีข้อมูลแล้วก็มีอะไรให้มั่งพี่สถานที่พักอย่างเดียว
มีสถานที่พักและมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็อาหารเนาะ
ครับ
โอเคอยากเชิญชวนอะไรให้ใครมาพักที่นี่บ้างไหม
ชวนทุกท่านครับที่ อยากมาเที่ยวเมืองแพมนะครับ มาพักกับโฮมสเตย์ของบ้านเมืองแพมครับ เราก็มีอาหารมีแหล่งท่องเที่ยวให้ชมนะครับ
นี่นะครับ อันนี้คือเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้มาเที่ยวแล้วเราได้รู้ถึงวิถีความเป็นอยู่ของคนที่นั่น มันก็จะ smooth ไปอีกแบบไปครับ ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวผมจะไปที่อื่นต่อ
Have a brain. Oh, why my advice is on loan when you feel a little alone and you can't afford to pay the price or pay me back at all.
การฉลองปีใหม่ของชาวกะเหรี่ยงที่บ้านเมืองแพมจะเกิดขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้เรายังพอมีเวลาเหลืออยู่บ้างครับ กับกิจกรรมผจญภัยที่คุณเพนและผู้ใหญ่บ้านได้ทำการตัดเตรียมไว้ต้อนรับคุณผู้ชมที่บ้านเมืองแพม
Explain why I live in a bedsit like I have no shame. Oh, why my advice is on loan when you feel a little alone and you can't afford to pay the price. Oh, my advice is not so nice after all.